สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ วันนี้มารีวิวว่านพัดโบก ว่านมงคลที่ลุนีปลูกเอาไว้ก่อนที่จะมาออสเตรเลียนะคะ เกือบจะสี่เดือนแล้ว กอนี้ปลูกจากต้นที่ไม่มีรากเลย ไม่ติดรากมาเลย ก็ทดลองปลูก ปรากฏว่าสามเดือนเกือบจะสี่เดือนผ่านมา งามมาก ไปชมกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่านพัดโบก เป็นไม้มงคลที่โชว์ใบสวย ใบเป็นรูปหัวใจ แล้วก็คล้ายๆกับว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ลักษณะใบของเขา ดูใบสวยเป็นเงาเขียวเงาวับเลยนะคะ ตอนได้มาปลูก ได้ได้ต้นมาที่ไม่ติดรากเลยนะคะ ได้มาสองต้นไม่ติดรากเลย แล้วก็เพื่อนปลูกนานแล้ว แล้วแล้วเขาก็ขึ้นโคน มีแต่ลำต้น แล้วก็มีใบเล็กๆ เหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าจะหมดอายุ ก็เลยเอามาทดลองปลูกว่าปลูกโดยที่ไม่ติดรากเลย เขาจะติดไหม เขาจะเจริญงอกงามไหม โดยการดินที่ใช้ปลูกก็ใช้ดินเหนียวที่ซื้อตามร้านขายต้นไม้ตลาดต้นไม้ทั่วไปนะคะ ที่เขาขายเป็นถุงถุงละถุงละยี่สิบห้าบาท ห้าถุงร้อย ห้าถุงร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ซื้อมาแล้วก็ใช้ต้นปักลงไป ต้นพัดโบกนะคะ ปักลงไปในดินเหนียวแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยเม็ดที่ให้กับบัวนะคะ ที่ปุ๋ยปุ๋ยบัวเนาะ เรียกว่าปุ๋ยบัวนะคะ เหน็บ เหน็บไว้ข้างๆลำต้นเขา ปลูกก่อนที่จะเดินทางมาที่ออสเตรเลียนะคะ สามเดือนกว่าเกือบจะสี่เดือน ก็ใบที่เห็นคือใบใหม่ที่ขึ้นมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบ เป็นใบใหม่นะคะเพื่อนๆคะ เพราะว่าใบที่ติดมาตอนที่ปลูกก็คือ เขาก็ยุบตัวเนาะ เขายุบตัว ใบเขียวเป็นเงาวับเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะปลูกกับดินเหนียว ให้ปุ๋ยบัวแล้วก็เหน็บข้างๆลำต้น ปลูกง่ายแสดงว่าปลูกง่ายนะคะนี่เป็นการทดลองครั้งแรกนะคะเหมือนกับใช้ ใช้ต้นท่อนลำต้นของเขามาปลูกเลย ก็ติด ว่านพัดโบกเป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้ว ก็จะนำแต่ความ โชคดี พัดความโชคดี พัดความร่มเย็นเป็นสุข นำแต่ความโชคดีร่ำรวย มาให้นะคะแต่ว่าคนรักต้นไม้ปลูกต้นไม้ ต้นไม้เป็นไม้มงคลทุกต้นนะคะ คนรักต้นไม้ปลูกต้นไม้นี่เวลาเห็นต้นไม้เจริญงอกงาม นั่งมองไม่เบื่อเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็แบ่งปันประสบการณ์การ ปลูกขยายพันธุ์พัดโบก โดยการที่ใช้ลำต้นที่ไม่ติดรากเลย มาปลูก ปลูกกับดินเหนียว ก็เจริญงอกงามอย่างที่เห็น พัดโบกเป็นไม้ เป็นไม้น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้กึ่ง เรียกว่ากึ่งน้ำนะคะ คือ ใส่น้ำภาชนะปลูกเหมือนเราปลูกบัวก็ได้เหมือนที่เห็น หรือว่า ปลูกในดินแต่ว่าให้ดินชุ่มน้ำ อยู่ตลอดเวลา เขาก็อยู่ได้ คือให้ดินมีความชุ่มชื่น อยู่ได้แล้วก็งอกงามแต่ว่าขาดน้ำไม่ได้ค่ะ ขาดเพียง ปลูกเหมือนเหมือนเราปลูก ทั่วไปเหมือนปลูกเสน่ห์จันทร์อย่างเงี้ย ต้นเขาจะมีโอกาสจะไม่รอด แต่ถ้าให้น้ำมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาของดิน แล้วก็เลี้ยงน้ำไว้แบบนี้ค่ะ งามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะงามเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้รุ่นนี้ก็ปลูกกระถางใหญ่แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกก็เขาก็งามนะคะ แต่ว่าถ้าสะดวกก็จะเป็นปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยบัว ปุ๋ยเลี้ยงอ่าที่เป็นเม็ด มีขายตามร้านขาย ขายสินค้าเกษตรเกี่ยวกับเกษตรร้านเกษตรนะคะ ปุ๋ยบัว งามอย่างงามเลยค่ะ จากที่ปลูกเป็นท่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วทั้งชื่นใจทั้งคิดถึงต้นไม้ที่บ้านนะคะ น้องก็ มาให้น้ำต้นไม้ก็ ถ่ายทำคลิปส่งมาให้ก็ชื่นใจนะคะ เห็นต้นไม้งามแบบนี้ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ กระถางนี้วางอยู่ กึ่งร่มลำไรกึ่งแดดก็คือ อได้รับร่มลำไรจาก เฮลิโคเนียต้นเฮลิโคเนียแล้วก็แดดส่องบ้างนะคะ อยู่มุมเสาพอดี เห็นต้นไม้ที่ปลูก แล้วเขางาม เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะที่ปลูกพัดโบก จาก ท่อนของเขาจากลำต้นที่แทบไม่เหลือใบ แล้วเขาก็ติด งามชื่นใจค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็ นำประสบการณ์การปลูกพัดโบกมารีวิว ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ